ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆกันอีกรอบครับ วันนี้มาเปิดการ์ดโปเกมอนกันต่อดีกว่าครับ มีตังครับไปซื้อมา 49 บาทครับ อีกแล้วครับเป็น Perfect ราฟ้าครับกับ 88 บาทครับอีกแล้วครับเป็น 25 ปีนะครับโปเกมอนโกโปเกมอนนะนะครับของปิกาจูนั่นเองนะครับหน้าปกนี้นะครับ โอ้โหโอเคครับ เดี๋ยวมาเปิดอันที่เป็น 49 บาทก่อนนะครับ Perfect ราฟ้านะครับ อยากจะบอกว่าน้องๆท่านไหนที่ซื้อนะครับ ซื้อปิกาจูเลยนะครับ ซื้อปิกาจูเลยนะครับ 88 บาทคุ้มค่ากว่าสวยงามกว่าครับ โอ้โหเชื่อผมนะครับ <laughs> โอเคครับ เรามาเปิดการ์ดกันดีกว่านะครับขำๆนุกๆนะครับ เดี๋ยวต่อเนื่องกับการ์ดที่เปิดไปแล้วชุดใหญ่เลยนะครับผมที่สั่งออนไลน์มานะครับ รอบนี้ครับหมดไป100กว่าบาทนะ100กว่าบาทนะครับ ก็ซื้อเท่าที่มีนะครับ ซื้อเท่าที่กำลังซื้อจะไหวนะครับ เราไม่แบบว่ามีงบประมาณเยอะนะ <laughs> เผื่อน้องๆคนไหนอยากเล่นอยากซื้อตามก็เก็บไว้ได้นะครับ อนาคตเผื่อมันขายแล้วมันได้ราคานะครับอ่ะไปดูกันครับ Rescue Carry คืออะไรวะ มันมายังไงครับวันนี้เป็นการ์ดยูธรรมดานะครับผมเอาการ์ดเทรนเนอร์นั่นเองนะครับผมเอาไปต่อครับวูรูนะน่าจะมีมาแล้วรอบหนึ่งมั้งเนี่ยโอ้โหซ้ำนะครับโอ้โหมาคุณโอชิตะครับซ้ำครับข้างหลังเป็นฟอยล์แล้วครับเห็นแวบๆแต่น่าจะเป็นระดับ R ธรรมดานะครับโอ้ฮิยากิครับตัวนี้ยังไม่มีนะนะครับเป็นการ์ดธรรมดาเหมือนกันแล้วก็ร่างหนึ่งด้วยนะครับผมโอ้โหน่าจะใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ไม่รู้ดีหรือเปล่านะไม่เห็นมีใครพูดถึงเลยนะครับ <laughs> โอ้ยเอาละครับมาครับมาดูกันครับการ์ดที่เป็นฟอยล์ครับเป็นสีทองด้วยครับ สีทองแล้วฟอยล์สวยอยู่พอสมควรครับ เป็นคิวเรมครับ โอ้โหคิวเรมระดับ R ธรรมดานะ ก็มีวิ่งวิ่งอยู่แค่ตรงกรอบตรงนี้นะครับเป็นระดับ rare เฉยๆนะ ก็ไม่น่าจะสนใจเท่าไหร่ละมั้งครับเนี่ยนะครับ อ่ะเป็นคิวเรมครับก็โอเคนะครับ คุ้มค่าอยู่นะครับ มีคิวเรมมาให้เรานะ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าเจ้าปิกาจูของเราเนี่ยจะเจอระดับ HR หรือเปล่านะครับ โอเคครับมาดูกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับปิกาจูโอเค Let's go เลยนะครับ มาดูกันแวบสลับลุ้นกันหน่อยดีกว่านะครับ น่าจะเปิดเลยนะปิกาจูใบแรกมันเป็นการ์ดอุ้ย เป็นการ์ดพื้นฐานการ์ดไฟครับนี่ครับสวยงามมากครับเพื่อนๆบอกให้เอียงดูครับ โอ้โห สวยครับสวยสวยมันเหมือนลูกไฟครับ เอาละครับ มีให้เก็บสะสมอีกแล้วครับนี่ครับถ้าเก็บสะสมนะเก็บไปเลยนะครับตัวนี้การ์ดพลังงานพื้นฐานเนี่ยนะครับ Energy เนี่ย ธาตุต่างๆนะครับก็สวยงามนะครับสวยกว่าอย่างอื่นแล้วนะสวยกว่าธรรมดาเยอะเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวมาดูกันต่อครับใบต่อไปครับแหมเป็นฟอยล์ทั้งหมดแน่นอนอยู่แล้วนะครับรูเกียนะครับน่าจะมีแล้วนะ วันนี้ได้มาแค่เล่มเดียวนะครับผมซองเดียวนะครับพูดผิดนะเรียกเป็นเล่มเลยอุ้ยแต่ข้างหลังเหมือนจะยังไม่มีฟอยล์ขึ้นมาเลยครับโอ้เป็นโฮโอครับ ข้างหลังโอ้ไม่เห็นเป็นฟอยล์ครับน่าเสียดายมากครับ ลูนาร่าอีกแล้วครับ ไม่เห็นเป็นฟอยล์ครับโอ้โหรอบนี้เกลือไปครับ ตัวสุดท้ายเป็นกราดอนครับโอ้โหธรรมดาด้วยครับไม่มีอะไรเลยครับซองนี้ครับผมปิกาจูผมนะครับ ก็ กินเกลือไปครับเห็นเลยครับนี่ครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครอยากจะซื้อเป็นกล่องก็จะดีมากนะผมว่า <laughs> การันตีแน่นอนนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็รับเกลือไปนะครับเพียบเลยนะโอ้โหไม่มีอะไรน่าลุ้นเลยใช่ไหมนะ มีอะไรดีอะในกล่องนี้ <laughs> ในซองนี้นะครับก็บอกกันด้วยนะครับแต่ว่าไม่น่าจะมีอะไรแหละสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับไปก่อนนะครับได้2ซองนะครับก็ เป็นเซตนี้ครับ ได้คิวเลมแรมานะครับกับเซตนี้ก็ได้การ์ดฟอยล์มาเพียบเลยครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเก็บสะสมไว้เนาะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยสวัสดีครับ